ครับหลังจากยุคสามกษัตริย์แห่งล้านนาบ่เมินนานแล้วครับมา เจ้าล้านนาเปิ้นก็เอา ตัวหนังสือฝักขามนั่นนะครับมาพัฒนามาเป็นอักขระล้านนานะครับมาโดยการ เขียนอักษรธรรมล้านนาก่อนนะครับก็คือเป็นภาษาบาลีนั่นแหละครับมาล้านนานะครับมา อันจนกว่าจะมาเป็นภาษาเจ้าบ้านนั่นก็แถมระยะหนึ่งนะครับมา อันบัดเดี๋ยวนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าอย่างนี้นะครับอืม ตุเจ้าทั้งหลายแหล่ในเมืองล้านนาป่นบ่เฮียนบ่สอนกันแล้วนะครับมาภาษาบาลีล้านนานั่นนะครับมา เพราะว่าการ ไปเฮียนภาษาบาลีไทยนั่นน่ะมันจะได้ปริญญาห้าปริญญาเก้านะครับมาปริญญาเก้านี่ก็จะได้เป็น เจ้าอาวาสนะครับหรือตุหลวงนะครับมาวัดใหญ่ใหญ่ๆน้อยนะครับมา อันปริญญาห้าปริญญาหกปริญญาเจ็ดเนี่ยมันก็เป็น วัดน้อยๆใส่ลำดับลงมานะครับมาเห็นไหมมันผลประโยชน์มันเป็นอย่างนี้นะครับมา อัน มันจะทำให้นะครับ บาลีล้านนาของเฮานะมันสูญนะครับมันจะมามีไปดูแลนะครับมา อันเพราะฉะนั้นผมจะมาวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเขียนการอ่าน ภาษาบาลีล้านนาเป็นเบื้องต้นนะครับมาหาอ้าวเรามากอยเลยนะครับมาบาลีล้านนานั่นไหนแม่ตัวหนังสือบาลีล้านนานะ อักขระล้านนานะเปิ้นจะมี อ่าภาษาบาลีนะเปิ้นจะมีตัวซ้อนนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมกะซ้อนกะนะเห็นไหมตัวอื่นๆมันบ่มีตัวซ้อนเห็นไหม อัน อันตัวถ้ามีตัวซ้อนอย่างอี้นะฮะตัวหน้าตัวซ้อนเนี่ยจะต้องเป็นพยัญชนะต้นนะครับอืม แล้วเอ่อถ้าบ่มีไม้กุไม้กิหรือไม้อย่างอื่นนี่ก็ถือว่าไม่มีไม้ซัดอยู่ข้างบนนะครับเห็นไหมอันนี้มีไม้กุครับเห็นไหม มีไม้กุตัวตะนะครับมาตัวตะก็อ่านว่าตุกนะครับตุกกะนะครับเห็นไหมตุกกะนะเห็นไหมอันตัวอื่นๆนะครับมา ที่มันบ่มีตัวซ้อนนะครับมาก็อ่านไปเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวของมันเองนะครับมาตัวประกอบไม้นะครับมา ไม้หรือสระในภาษาบาลีล้านนานั่นนะเปิ้นจะมีอยู่แปดตัวนะครับมา อาอาอีอีอูอูเอโอนะครับมาแล้วก็มีตัวอังเนี่ยนะครับมาตัวอังนี่แถมมั่มตัวนะครับมาตัวอังนี่ก็เหมือนเสมือนมี ไม้หันอากาศหรือไม้ซัดนะครับมาประกอบกับตัวงะนะครับตัวงองูนะครับเห็นไหมเป็นอังนะครับมาเป็นอังนะครับมาเป็นอังตัวอังนะครับเห็นไหม อย่างอีก็อ่านว่ารังนะครับมาหรือมันมันมี ไม้กิไม้กุอันอย่างประกอบขึ้นมากับไอ้ไอ้ตัวอังนี่แถมมันก็อ่านเป็นอิงเป็นอุงนะครับมาเห็นไหมเป็นอิงเป็นอุงไปนะครับมาก็ ก็สุดแล้วแต่นะครับมามันมันผันได้นะครับไม่อืม ไอ้ตัวอังเนี่ยนะครับตัวอังนี่มันจะประกอบกับไม้กุก็มันก็เป็นอุงนะครับมา เปลี่ยนประกอบไม้กิมันก็เป็นอิงนะครับมาก็สุดแล้วแต่นะครับวันนี้เรายังไม่เจอนะครับบอกกันแล้วแต่นะครับ อัน อันตัวอื่นๆนะครับเห็นไหมอัน เราก็อ่านไปเป็นตัวเป็นตัวนะครับตัวสะนะครับไม้กานะครับอ่านว่าสานะครับมา ตัวทะนะไม้กุอ่านว่าทุนะครับมาตัวปะไม้กานะครับกาวงนะครับมาอ่านว่าป่านะครับเห็นไหม ตัวปะไม้เก๋นะครับอ่านว่าเป๋นะครับตัวนะนี่มันบ่มีไม้นะครับบ่มีไม้ก็อ่านของตัวมันเองกันนะนะครับเห็นไหมอ่าตุกกะลังนะครับเรามาอ่านรวดๆดูนะครับ สาธุปาเปนะ ตุกกะลังนะครับมาเห็นไหมอ่านบาลีไทยปกเขียนได้อย่างนี้นะครับเห็นไหมการซ้อนกันนั่นแหละ เปิ้นจะมีจุดพินทุประดับไว้นะครับมาตัวกะหรือ กอกกอซ้อนกอเนี่ยเห็นไหมอ่าอันเปิ้นมีจุดพินทุประดับไว้นะครับเป็นการซ้อนกันแบบเทียมๆนะครับอืม อันตัวอื่นมันก็คล้ายๆกันนะครับมามาลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับมา อันวันนี้ผมจะอ่านเป็นบาลีเสียงกำเมืองนะครับมาเป็น นึกเสียว่าไอ้กำหมู่นี้เป็น ภาษาปริวัติล้านนาแบบที่สองนะครับมาก็คือเขียนตาม เทียบมานะครับมา สาธุ ปาเปนะ ตุกกะลังนะครับมาแปลว่าอย่างนะครับมาอ๋อยังไม่แปลด้วยนะครับมาถ้าถ้าอ่านบาลีล้านนาบาลี ไทยนะถ้าบ่เข้าใจนะครับก็มา บรรทัดที่สามนี่ผมได้เขียนไว้เป็น กำเสียงกำอู้ของ เจ้าล้านนา สำเนียงสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับเห็นไหมถ้าท่านอ่านตามหลักภาษาไทยแล้วท่านจะ ออกเสียง เหมือนไตยวนเจียงใหม่เลยนะครับอ่าเห็นไหมเอามาอ่านดูนะครับ สาธุ ปาเปนะ ตุกกะลังนะครับมาเห็นไหมอ่าอ่านว่าอย่างนี้นะครับแปลว่าอย่างครับ แปลว่าความดีอันคนบ่ดีทำได้ยากนะครับมาเห็นไหม อัน ภาษาล้านนา ปัจจุบันบทเขียนได้อย่างไรนะครับมาก็เป็นภาษาล้านนาปัจจุบันแล้วนะครับอ่าปัจจุบันปัจจุบันนี้มันมีไม่เยาะไม่ซัดแล้วนะครับมา รุ่นแรกๆนะมันมีไม่เยาะไม่ซัดนะครับมาภาษาล้านนาของเรานั่นนะครับรุ่นจาก หลังจากอักษรธรรมบาลีแล้วยุคแรกนั่นนะครับมามันจะไม่มีไม้เยาะไม้ซัดแล้วนะครับมาก็ รุ่นนี้มาพัฒนาเป็นไม้เยาะไม้ซัดแล้วนะครับมาเห็นไหมครบเครื่องแล้วนะครับมาเห็นไหมดูความดีอันคนบ่ดี ทำได้ ยากนะครับเห็นไหมอ่าอันเอามาทบทวนภาษาบาลี ล้านนาหนึ่งกำนะครับเห็นไหม สาธุปาเปนะ ตุกกะลังนะครับมาเห็นไหมครับอ่า วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ